ครัวคุณต๋อยเนี่ยตอนนี้หมายยกขบวนความอร่อยครับไปให้นักชิมชาวศรีราชาได้ช็อปเมนูอาหารกันอย่างจุใจกว่า 70 ร้านค้าชื่อดังนะครับกับงานที่มีชื่อว่าครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลศรีราชา สามพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยครับก็มีคุณต๋อยไตรภพนะครับมีคุณอ๊อกกิติมีโกติ พิธีกรครัวคุณต๋อยนะครับก็ได้ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศรีราชายกร้านค้าชื่อดังกว่า 70 ร้านค้าครับไปร่วมกันจัดงานที่มีชื่อว่าครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลศรีราชางานนี้จัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ก็จะมีไปถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะครับอยู่บริเวณลานหน้า ลินลานหน้าเพลย์บอยแล้วก็โซนหน้าท็อปมาร์เก็ตครับของศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา สำหรับภายในงานก็แบ่งเป็น 3 โซนก็คือบริเวณลานหน้าลินนะครับลานหน้าเพลย์บอยแล้วก็ลานโซนหน้าท็อปมาร์เก็ตโดยรวมร้านค้ากว่า 70 ร้านค้า ชื่อดังทั้งนั้นเลยนะครับมีทั้งเมนูคาวหวานของว่างให้ นักช็อปเนี่ยไปช็อปกันการตีความอร่อยนะครับว่าทุกร้านเนี่ยผ่านการ คัดกรองมาแล้วจากครัวคุณต๋อยครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างเช่นเมลอนญี่ปุ่นสดจากสวนมีโอปันยากิขนมยอดฮิตแป้งนุ่มไส้แน่นครับอันนี้ยังไม่เคยกินนะโอปันยากินะฮะ
ค่ะโอ้โหต้องไปแล้วนะ
เครปญี่ปุ่นอันนี้เคยกินนะฮะแป้งกรอบหลากหลายไส้นี่ทาคุย่าพิซซ่าญี่ปุ่นนะฮะเป็นพิซซ่าเสียบไม้อันนี้ก็เป็นแนวใหม่แล้วก็มีปลาแดดเดียวอันนี้ก็สดใหม่จากปราณบุรีนะครับนี่หลายเมนูยังมีอีกเยอะเลยฮะ70
ค่ะ อืม
ร้านค้า
ค่ะ
ให้นักชิมเนี่ยได้ไปชิมกันได้ซื้อติดกลับบ้านนะครับแล้วก็มีการ
อือหือ
เน้นเรื่องความสะอาดปลอดภัยภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดทีเดียวครับ
นี่